สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official ค่ะ มื้อนี้เอี้ยหนูมาเล่นน้ำพี่น้อง อันเป็นหมอลำน้ำกันแต่อยุรัตนศิลป์อินตาทยราชพี่น้องค่ะ อยากให้ได้ฟังเสียงหนูสิส่วนมาอยู่น้ำอยู่ แต่ว่าแล้วจะสิมาอยู่น้ำหนูบ่
เลื่อนป่ะเลื่อนแบบไหน
แต่ส่วนมาอยู่
อ่าต้องความที่ต้องความที่เอา
ปรบมือการันตีค่ะ การันตีในผลงาน
มันลองไงว่าอันคนบาปที่หักอ้ายบ่
เอา
อันเดี๋ยวก่อนแม่เมื่อคืนมาในคนมาที่ห้างไอเลย
น้องฮัก
นะ คนแบบนี้ค่ะ
อ้ายมีเจ้าของ
เอ อ
เอาจนเพลงนี้ฟัง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องคะสิมาทดสอบเสียงกันว่า
ทำไมฟัง
เสียง
จะเป็นเช่นไรฝากพี่น้องเบิ่งมาท่าเดิม
มีคนการันตีเหรอดิ
คุณ
การันตี
แม่นิวก็เคยอยู่ด้วยกันที่รัตนศิลป์นะคะแม่นิว
แม่นิวการันตีไหมคะนี่
การันตีที่หนึ่งค่ะ พอคุณแม่ลุงลาใช่ไหมลาออกใช่ไหม แล้วทีนี้
ลองจากแม่ลุงนภาเลย
น้องก็ได้ตำแหน่ง แทนเลยค่ะ
แทนติ
รองจากแม่รุ่งนภาจากวงรัตนศิลป์กับพี่น้อง
แมน แมนค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีสังกัดนะคะ
ตะกี้อยู่น้ำพี่ต้นกับมนชัย
ต้นวิมลชัยข้ามขุนสมัย
เรียกว่าเออต้นวิมลชัย
พี่ต้นวิมลชัย
แล้วก็พี่จินบ่
พี่จีน
แม่
พี่จินพี่ต้นอยู่น้ำกัน
ครับขุนเมื่อก่อน
คือวงการหมอลำมันบ่ได้กว้างปานใดแม่ค่ะพี่น้องค่ะ มาฟังเสียงเรา
เสียงเสียงดัง
คนบาปที่ฮักอ้าย
เสียงโอ้ยเสียงฉ่ำดี
เอาเลยติ อย่าเพิ่งยอน
อีกนั่นแฟนเลยอ่ะสร้างเงาเนาะ
อาย
แม่นิวการันตี
มีเจ้าของแต่น้องก็หักคือ เก่า แม่นไผสิเว้าว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ หลงหักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจคอยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปก็หักอาย
เอาอีกเจ้าหน่อยไร
ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแต้วแม่นกำต้องน้องกะยา แม่นอายมีพันยา ก็มาหาน้องได้บ่ตีอายดอกแน่นอน ละทั้งหัวใจอยากเอาคนข้าเมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเฮ็ดจังใด เฮาเป็นผู้มาลุ้นได้แค่สู้นะ กับพ่อแล้วขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ทำ
เสียงดีอยู่เสียงดีอยู่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เสียงดีอยู่
ตอนนี้ขายของอยู่บ้านค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหล อะไออยู่ตรงวัดนะคะร้านค้าวัดอะค่ะ
ตอนนี้เป็นนักร้องอิสระ เอื่อยหนูพี่น้องฝากน้ำค่ะ
อัน พี่เอาไปส่งให้เลยค่ะ
อยู่ในเขตชุมพวง เขต ชุมพวงขอนแก่น ยังอีกลำอำเภอไกลๆนี่
ขายลูกชิ้นค่ะ
อยู่ในโคราช
แล้วแบกนี่เห็นบ่
ละแวกนี่พี่น้องค่ะ
ค่ะ
ยังรับงานเป็นเพิ่นมาให้ได้ไปขึ้นสังกัดวงใดพี่น้อง
เคอรี่ตรง
แล้วจะขึ้นสังกัดกับใครยังยัง
ยังค่ะพักพักไปแล้วหนึ่งปีเพราะว่าลงลงพร้อม
อ๋อพักร่างกายหรือว่าพุ่ง
ลงพร้อมกัน
กันกับป๋อมแป๋ม
อ๋อร่วมพร้อมกัน
แม่นค่ะ
ป๋อมแป๋มมันมือแรกอะนั่งไห้มือน่ะ
<laughs> ส่วนมาอยู่แต่แบบว่าตอนนั้นเป็นแบบปวดขา
อื
พี่
ขาไอ้
ม
น้องคะติด ต่อแบบว่ามีงานเลี้ยง รับงานร้องเพลงรับ
นักร้องรับเชิญได้ค่ะ
นักร้องรับเชิญหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
นักร้องไอ้อย่างเกิดอิสระค่ะ
อิสระ
ช่วงนี้แบบว่า
ผู้ใดมีวงดนตรีค่ะนักร้องติดต่อได้เลยค่ะพี่หนู
เดี๋ยว อ่ะอันว่าให้ไปออดิชั่นไปบ่
ไปออดิชั่นอยู่ไส
เอาฉันต้องงานตัว
โอเค
บ่เรื่อง
เอาตัวแรกปะ
เนาะ
เอาตัวแรกปะ
เสียแบบนั้นเลยบ่
พอลองมาเล่นไปออดิชั่น
เนาะมาลองดู
ไม่เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
วงสอง ไปเป็นแม่พญาก็ได้
เออ
เอา
อีหลี
ลองมาลองติว่าไหน
อืม
แม่น
โอ้
ไม่ได้ร้องร้องบนเวที
เดี๋ยวสิบอกว่าโจ
ใส่ดนตรีสด
ได้ได้ได้ผ่าน
มามา
ได้โปรด
ได้โปรด
เอาเพลงนี้ล่ะมือแรง
เขาเรียนอยู่ติ
เล่น
ผู้ใดลอง
เขาเล่นทุกเพลงอยู่นี่
ผู้ใดลองผู้ใดลองเพลง
อีหลี
พี่พี่ซู
นี้ อ๋อ
เพลงนี้ก็เล่น
ปากกับพี่น้อง
ปอมแปมนี่เป็นพยาน
เสียงดีอีหลีนี่คนสอนร้องเพลงหนูเด่นนี่
ว่าเสียงดี อืม
กับไผพระเอกโอ
เขาพี่โอนนะจ๊ะคนแต่ว่าพี่โอน
อีกเสียงหนึ่งค่ะแล้วก็เด็กบ้านแม่ลุงนะนี่
เดี๋ยว ฮะ
เด็กบ้านแม่ลุงค่ะ
ไม่ไม่รุ่งนี่นะ
ลุงนภาจรัสแสงค่ะ
อืม
แม่ส่วนไปอยู่น้ำตะกี้เพิ่นส่วนไปอยู่ละตาน้ำก็เลยไป
วันนี้ไปปุ๊บโควิดมากเลย
ไปปุ๊บโควิดมา
เออ แม่นปิดวงอยุ่ใส่เฮารอบอันบอลรอบปีแรกที่แม่ไป
เขาปิดที่ใส่
จำบ่ได้
เขาปิดอยู่ร้อยเอ็ด
เออแมนบ่แมน
แม่นเราปิดแบบ
ปีเข้ามาปีเดียวกันเบิดเลยเด้
ใช่ค่ะแบบไม่มีปีมีขุยเลยปิดแบบเอเอ
เอเอ
ปีเดียวผู้หนึ่ง
หนีมาก่อนมัว
อืม
หนีก่อนหมู่
รับตาบนได้นี่
อันนี้ก็ลาตาค่ะ
หลายหลายคุณหญิง
อันนี้อันอันลาตาปีปี
ใส่ห่านกลาย
อันนี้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 มาก่อนหมูกัน
สองเลยเนาะ
แม่นหนีก่อนหมู่เนี่ย เพราะว่ามันไม่งานมันพัก
แมน
ทำงานพอดีช่วงนั้นก็เลยหนีก่อนหมู่เลย
ก็
มาใส่ใบบุญสาวหน่อยนี่ค่ะพี่น้อง
บอกยังไงว่า เคยอยู่ด้วยกันมา
ใช่
เคยอยู่ด้วยกันมา
หนูก็เลยลึงกับคนง่ายเพราะว่ามีแต่ไทยเจ้าของ
มาพอมามาพอกันเนี่ยก็คือบ่รู้ก่อนได้ว่ามาพักพักกันมา
แม่บอยกับแม่บอยผู้ใดอีกโอ้ย
มา นี่พี่โอ
เออหลายคน
แล้วก็แม่บอย
หลายคนเนี่ยพี่น้องค่ะ วงการหมอลำมันบ่กว้างไปดอกมันสิ
เริ่มแรกนักร้องนี่คือป๋อมแป๋มมาก่อน ไม่ออดิชั่นวันนั้น
ใช่
กับพี่โกเนาะ
มือนั่นน่ะที่ว่าบทจบร้องเพลงบทจบ การลงมาวิธีแล้วก็ให้ คือว่าเป็นรับแล้ว
สัญญามันซื้อน้ำบ่ได้เห็นแต่เป็นนางไห้อยู่ผู้เดียวอยู่ดากรถเนี่ย
แต่ว่าแต่วันนี้จะขึ้นออดิชั่นไหมเอา
ไปหลีให้จะได้ไปหาน้ำเฮา
เป็นนางไห้อยู่ผู้เดียวนะฉันเป็นฉันยางพอไปไปพอพอดี
แต่นางดีใจไม่ใช่ว่าร้องไห้คือแบบอะไรนะคือนางดีใจที่แบบไม่มีใครปลอบโยน มาเห็นพ่ออีกแหละ พ่อก็เลยลงที่
มื้อแรงพี่น้องคะ
ออดิชั่นบ่ตอนแรก
ส่งเรื่อยขึ้นประกวด
สิส่งขึ้นประกวดเดี๋ยว
ส่งขึ้นประกวด
สู่เด็กหน่อยบ่ได้ดอกตอนนี้
ขอเป็นแรงใจให้
ขอเป็นแรงใจ มันนี่ใกล้เจ๊กันรอย
ฝันในไกลใจเกินร้อย
เอ้าไม่ได้ฉีดยาของแท้
เดี๋ยว พ่อมึงถามเลยว่าอายุจักปี
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีอ่ะ
เจ๊
เท่าแล้ว
บ่เฒ่าดอก ว่าเท่าหยัง
แต่เออ
ยังมาเท่าเพราะว่า
กำลังเป็นวัยปกติวัยหาเงิน
ใช่ยังไม่เท่าแก่ยังไม่ไม่ยังไม่แก่กำลังวัยกำลังดี
แม่น ไปกำลังหาเงินหาทอง
ใช่ วัยกำลังหาเงินทองมันดูป๋อมแป๋มตัวอย่าง
ฮะ
ที่ที่
ป๋อมแป๋มเป็นคนขยัน
ที่จริงอ่ะชีวิตหมอลำอ่ะมันลำบากเหลี่ยมแบบว่าแต่อุ๋งอิงเป็นแค่หนึ่งในล้าน ที่แบบว่ามาแล้วบูมเลย
อืมวาสนา
ถามว่าลำบากไหมมันลำบากแต่ว่าเรา บางทีก็ต้องอยู่ ถูกที่ถูกเวลาเหมือนป๋อมแป๋มเนี่ยคือนางอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะ เวลาและโอกาสมันมาป๋อมแป๋ม ที่จะที่จะทำให้เราแข็ง
หนูน่ะเป็นคนที่ได้เปรียบหมู่เลยพอ หนูเป็นคนที่แบบว่าเป็นตาหนามันใสที่สุดเลย
สวยสวย สวยหุ่นดี
เป็นคนขยัน
บ่แมน คือ
ขยันด้วย
เสียงบ่ดีแต่ว่าอันเพิ่นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หนู
แต่ เป็นคนที่มีพรแสวง
เออพรสวรรค์แต่หน่อยหน่อยแน่
ไม่นางเป็นคนขยัน
แม่นอีหลีค่ะขยัน
คือนี่เลย รู้หมดนางเป็นคนขยันจริงนะ
สุด
ขยันจนน้ำบ่อาบบางที่
อาบอยู่แต่มันเก่า
เมื่อนั้นเขาไปเล่นไปเล่นไปเล่นใช่ปะเขาเตย
อ่าคืนนี้
เขาเตยเขาเตยล่าเนาะ
คืนนี้จะขึ้นใช่ไหม
เขาห้องคืนป๋อมแปมสวยมากคนมันคนมัน
ฮะ อ่าบอกเอฟ
ถ้า
ซีหน่อย
พี่แกนมาก
มาทันเนี่ยถ้ามาทันก็สิ
อยู่ไส
อ่ะ
ถ้ามาทัน
ป๋อมแปมหรือพี่ออมแอม
เพื่อล่ะ
บอส ไม่เกี่ยว
เขาห้องว่าเพื่อน
รับปากกันว่าวันนี้คือออดิชั่น
คุณสวยมากคุณเหมือนนั่นพี่แกนเลยเห็นไหม
อ่ะ
บ่ได้ยินวะ
ออมแปม
แล้วเธอเธอเธออาจจะไม่ได้ยินดอก
ออดิชั่นไหมวันนี้
บอกแล้วจะสิมาบ่ คันเราสะดวกแล้วค่ะมาแต่มื้อแลงเราสิมาอยู่
มาอยู่มื้อแลงแต่บ่ฮู้ว่าสิมาทันบ่
เอาพี่น้อง คลิปนี้อ่ะ เดี๋ยวเรารอชมว่านางจะขึ้นไม่ขึ้นครับ แต่ว่าเสียงดีดอกผมแปลว่าเสียงดี คลิปนี้เอาไว้สมีนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอเคจบ ลงคลิปดูก่อนคลิปป๋อมแป๋มลงก่อน
อยู่ในนี่มีหอดปลาช็อกเกอร์
เด้อ
อืม เดี๋ยวค่ะพี่น้องฝากเลยหนูนำมื้อแลง จัก
ค่ะมา
จักสิมาขึ้นให้หนูบ่ดอก
เจอนางเอก เจอนางเอกน้ำไม่อาบ
ไปบังคับให้
บังคับมาเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดเธอเป็นนักร้องนะเขาเป็นแดนเซอร์
เออพอดีเลย
เนี่ยลงแล้ว
หือ
คือสิลงไว้เถอะพอ
วัยรุ่นใจร้อนเนาะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
พ่อเป็นนักดนตรีเหรอ
แล้วเป็นคนขับรถ
อ๋อ
ขับรถบัส